โอเคครับ โปรแกรมหน้าร้านฮีโร่นะครับสามารถปริ้นใบชั่งที่เป็นในรูปแบบ A5 แบบนี้ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ ก่อนอื่นการที่เราจะปริ้นแบบนี้ได้นะครับ จะต้องมีเครื่องปรินเตอร์ที่ต่อกับระบบWi-Fi หรือระบบ LAN ของที่เราใช้งานเครื่องโปรแกรมหน้าร้านก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องปริ้นน่ะ ที่จะต่อได้เนี่ยคือวิธีการ setup อ่ะมันแล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดถ้าเราอยากจะปริ้นด้วย iOS นะครับหรือเครื่อง iPhone เนี่ยจะต้องใช้ เครื่องปริ้นที่รองรับ AirPrint เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีการปริ้นได้สะดวกมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยใช้เครื่องไหนก็ได้ที่เชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi หรือระบบ LAN ครับ ทีนี้เรามาดูการ setup ก่อนนะครับ ก็ ก่อนอื่นให้เราเช็คก่อนนะครับว่ามันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ ถ้าเป็น Android ให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็ดูตัวเลือกการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็มันจะเลือกที่บริการระบบการพิมพ์อย่างนี้เนาะ แล้วให้รอมันสแกนสักพักนะครับ สแกนระบบถ้าขึ้นสีเขียวอย่างเงี้ยแปลว่าเครื่องปริ้นอ่ะมันหาเจอละ เราสามารถใช้งานปริ้นได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็กลับมาที่โปรแกรมหน้าร้านของเราครับ ฟีเจอร์การปริ้นแบบ A5 นี้นะครับ สามารถใช้ได้เฉพาะฟีเจอร์ชั่งเข้าออกเท่านั้นนะครับ หรือการชั่งรถนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเนาะ ก็ เราลองชั่งเข้าก่อนนะครับ ชั่งเข้าธรรมดานะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวชั่งออกกันนะครับ โอเคนะครับ พอชั่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดพิมพ์นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะเห็นคือเราจะเห็นเมนูใหม่ที่เรียกว่า A5 ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกที่พิมพ์นะครับ จากนั้นให้มันโหลดสักพักนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากพิมพ์มากกว่า1ใบให้เพิ่มสำเนาตรงนี้นะครับ ให้เป็น2เนาะ สมมติจะพิมพ์2ใบนะครับ แล้วก็กดพิมพ์ตรงนี้ได้เลยครับ ก่อนพิมพ์นะครับเวลาการใส่กระดาษนะครับ เราสามารถเอากระดาษ A4 มาตัดครึ่งก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อกระดาษที่เป็น A5 สำเร็จรูปเลยก็มีขายอยู่นะครับ ก็ให้วางแนวนอนอย่างนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็กดพิมพ์ครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้สั่งพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กลับไปชั่งต่อได้เลยนะครับ ใบปริ้นที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ซึ่งตรงรายละเอียดของใบปริ้นเนี่ยเราสามารถมาเซตได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ กลับมาที่ Setup นะครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าร้านนะครับ แบบบิล แล้วก็ใส่รหัสผู้จัดการนะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ คือมีทั้งชื่อร้านมีทั้งช่องลายเซ็นของคนช่างเนี่ยก็สามารถมาตั้งตรงนี้นะครับ ให้แสดงชื่อร้านนะครับ ให้แสดงลายเซ็นของคนช่างด้วย แล้วก็แสดง QR code อย่างนี้ ครับแสดงหมายเหตุก็สามารถเซตได้นะครับ ปัดเศษไหมอะไรนะครับ ก็เซตได้แล้วก็บันทึกนะครับ ทีนี้พอเราลองปริ้นอีกรอบหนึ่งครับปริ้นจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นช่างรถเนาะ กดพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ A5 ก็พิมพ์ ครับแล้วก็ลองปริ้นดูนะครับ อันนี้คือสำเนาออกมา2ใบเนาะ ครับทีนี้ก็จะได้ ใบปริ้น A5 แบบที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ iPhone นะครับก็สามารถปริ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า iPhone เนี่ยเนื่องจากมันใช้ฟังก์ชันตัวนี้ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นจะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับการออกบิลอย่างเดียวนะครับ ก็เข้ามาที่รายการเหมือนกันนะครับ แล้วกดพิมพ์นะครับ เลือกที่ A5 เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มี AirPrint เนี่ยไม่สามารถปริ้นจากตรงนี้ได้นะครับ ต้องไปใช้แอปของเครื่องปริ้นแต่ละเครื่องเนาะแต่ถ้าเรามี AirPrint อ่ะมันสามารถกดปริ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับให้มันดาวน์โหลดว่ามีเครื่องปริ้นไหมนะครับเรากดปริ้นตรงนี้ ก็เครื่องปริ้นก็สามารถปริ้นได้เลยครับ แต่ถ้าในกรณีที่เครื่องของคุณมีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มี AirPrint เนี่ยวิธีการก็คือเราก็เหมือนเดิมครับปริ้น A5 แล้วก็ต้องมาเลือกแอปที่ใช้ปริ้นนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยจะเป็น Epson เนาะก็ต้องเป็น Epson iPrint นะครับมันก็จะเปิดแอปของ Epson มาแล้วค่อยปริ้นซึ่งกรณีนี้ก็จะช้านิดนึง แล้วก็มันต้องกลับไปที่แอปเรานะครับ ต้องเปิด 2 แอปก็จะลำบากนิดนึง แต่ก็ปริ้นได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็นี่ปริ้นด้วยแอปของ Epson นะครับได้เหมือนกัน